สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา ทุกสาขาอาชีพนะครับ วันนี้ลุงอ้วนกับพิกัดก็อยู่พี้เด้อพี่น้อง บ้านคำสว่าง หมู่ 13 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย เช้าวันนี้ลุงอ้วนก็ได้เดินทางมาทำคลิปนะครับ เปิดราคาหน้าคอก หรือว่ากลางท่งกลางท่าไปละ ให้พี่น้องทางคำสว่าง เพิ่นสิเปิดราคางัว ขายงัวนะครับ เบิดคอกเลย ลุงอ้วนเนี่ยถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นคอกที่สอง แต่ว่าเพิ่นว่าถ่ายทำโลดว่าซั่น เพิ่นยากภารกิจในครัวเรือนเราอยู่ ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศนำเสนอให้พี่น้อง ฝากต้อนพี่น้อง อันนี้เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบครับ ข้างคอกงัวเพิ่น บริเวณข้างคอกงัวใกล้เคียงนี่แหละครับ <coughs> อยู่นำท่งนำท่าแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นคอกงัวอีกคอกหนึ่งของอดีตท่านผู้นำหมู่บ้านผู้หนึ่งนะครับ ท่านสารวัตร งัวเพิ่นก็อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ นะครับ อยู่ใต้เถียงไฮ่เถียงนา อันนี้สอบถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าถ่ายทำโลด ขออนุญาตแล้ว งัวก็งัวผู้เฒ่าดอกว่าซั่น งัวพ่องัวแม่นะครับ เพิ่นเอาไว้นำลูกนำเต้า การอยู่การกินพี่น้องเอ้ย ของงัวยามแล้ง ตื่นเช้ามาก็เอาเฟียงให้ทีละก้อนสองก้อนส่ำนี้แหละครับ สภาพแห้งแล้งหลายพี่น้องเอ้ย หมู่หนึ่ง อยู่ในคอกในรัง บ้านเพิ่นติดนาครับ ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาผู้ใดก็ได้ การเป็นอยู่ของงัวหน้าแล้งพี่น้องเอ้ย ตามสภาพ กินเฟียงแห้ง ก็ได้อยู่ไปกุ้มมื้อกุ้มเว็น ครับ บรรยากาศพี่น้องตามท่งไฮ่ท่งนา ยามมื้อเช้ามื้อนี้ ลุงอ้วนก็มาถ่ายทำคอกงัวฟาร์มงัวพี่น้องนะครับ ผู้เพิ่นเปิดราคา อันนี้เป็นคอกงัวของท่านอดีตผู้นำ สารวัตรกำนันเก่าครับ <laughs> คอกงัวเพิ่นเฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง อยู่แต่หลังเถียงไฮ่เถียงนา เจ้าของเพิ่นบ่ทันออกมาอยู่ หมู่พวกกันนี่ล่ะ เพิ่นอยู่บ้านคำสว่างหมู่ 13 ลุงอ้วนอยู่หมู่ 14 ดูครับ ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศ เจ้าของเพิ่นก็อยู่ในบ้านครับ อันนี้เป็นคอกเพิ่นอยู่ใกล้กันกับ นั่นนะครับ มีสองคอกอยู่ใกล้กัน เพิ่นก็ฝากกันไว้ เพิ่นก็เข้าไปนอนในบ้าน ของเพิ่นบ่ทันออกมาครับพี่น้อง หมู่พวกกันนี่ละ อดีตสารวัตรกำนันเก่า <laughs> เจ้าของบ่ทันออกมาบ่ลูก โอ้ย ลุงอ้วนก็ขอเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องครับ นำท่งไฮ่ท่งนา คอกงัว ม่วนมาแล้วบ่ เสียงรถแปดแปดแปดมา มาแล้ว มาแล้ว อดีตสารวัตรกำนัน เจ้าของขึ้นมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฒ่า มาเปิดราคางัวพญาโพ เปิดราคางัวพญาโพ ครับ พอดีก็เลยว่า เราว่าไปถ่ายคอกของสารวัตรนำแน่นเว้ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็สารวัตรนี่ครับเนี่ย เป็นอยู่หมู่ 13 ครับ คำสว่าง หมู่พวกกันนี่ละ สิเปิดราคาหน้าคอกซั่นบ่
ฮะ
สิเปิดขายอยู่ซั่นบ่งัว
ได้ราคาก็ขาย
อ๋อ ได้ราคาขายอยู่ จักตัวงัวเฮาน่ะ สารวัตร
สี่ตัว
สี่ตัว
จ้ะ
โอ้ อันเพิ่นไปไสบ่ให้ออกมา
นอน นอนหัวกะตื่น
<laughs> เพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยเด้เนาะ ไป โอ้ มื้อคืนมีงานมีบุญ เป็นบุญผ้าป่าหรือบุญอีหยังเขาเจ้า มื้อคืนเสียงหมอลำ
ประเพณีเดือนสี่
โอ้ ที่เห็นองค์การเขามาจัดบ่
จ้า
คืนสุดท้ายบ่มื้อนี้
คืนสุดท้ายแล้ว
ก็อยู่ง่ายกินง่ายแต่งัวเพิ่น
โอ้ย ฮะ ง่ายๆ บ่ได้ยาก
บ่ได้ยากเลย
งัวง่ายคือหยังนี่นะงัว
เออ เฟียงให้กินมื้อละก้อน เช้าจักก้อนนี่
อันก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้กินเทื่อละสองสามศอก
ยินเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานให้เพิ่นว่างัวเพิ่นนั่นสามสี่โตว่าซั่น
กับอันเอาหญ้ากับเฟือง
โอ้ย มาอยู่ง่ายกินง่ายแท้
เอาหญ้าให้กิน
หญ้าก็ไปเกี่ยวไว้ถ่าแล้ว
เกี่ยวแล้วนี่ขึ้น
โอ้ เพิ่นเอา เพิ่นกักตุนหญ้าทั้งเถียงนาพี่น้อง
ตุนหญ้าไว้แล้วกัน
เออ
เอาปล่อย
เพิ่นเป็นนั่นอดีตผู้นำหมู่บ้านทั้งสองคน ทั้งพ่อบ้านทั้งแม่บ้าน
แล้วก็อัน
เป็นสารวัตรกำนัน
เอาอันฟักต้นกล้วยให้มันแน่
ครับ อันท่านสารวัตรว่าสิว่าเท่าใดราคานี่ สามสี่ตัวนี่ หึ ว่าไว้ราคาพันเท่าใด
สี่ตัวนี่
ฮะ
สี่ตัวนี่ว่าสิ 83 แต่โอ้ 85 ว่าซั่น
เออ สี่ตัวเนี่ย
สี่ตัว ตัวนี้มันท้องนี่นี่
งัวท้องแล้วตัวนี้
อันเดือนอัน 2 เดือนนี่ก็คลอดแล้วนี่นะ 2 เดือนนี่
สี่ตัว 85,000
เมษา
85,000 บาท
จ้า
ราคาผ่านไว้ต่อได้มันบ่เนี่ย
ต่อได้อยู่
โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อ สารวัตรเพิ่นเปิดราคางัวไว้ เพิ่นอยากขายออกอยู่ดอก เพิ่นบ่มีเวลาเบิ่งว่าซั่น
มีเวลาเบิ่ง
มีเวลาเบิ่งเวลาเลี้ยง งัวเพิ่นหน่อยตัวเพิ่นก็เลี้ยงดีเด้พี่น้อง เพิ่นขนเหลี่ยมยุบๆ วะ วันนี้ยามเช้าเพิ่นก็มาสรรหาอาหารให้
กล้วยนั่นแหล้ว สับบักกล้วยกับหำแน่
เออ เพิ่นก็เคยแวบไปทางพุ้นอยู่ดอก ทางสวนกล้วยลุงอ้วน เพิ่นไปหากล้วย <laughs> หากล้วยมาฝากงัวว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ ไปแท้เพิ่นบี้
ถามแม่ป้าตลอดเด้
เออ
บ้าน
<laughs> เออ เพิ่น
ขายบ่เบิดกะเฮาก็ให้งัว ให้งัวกินนะ โอ้ย หมอลำตอดตาตอดค่ะ เพิ่นก็เมา เทิงเมาเทิงนอนดึก โอ้ย
บ่
ลุกดึกตึก นอนดึกอีเทื่อว่าซั่นนี่เพิ่นว่า
เป็นงัวน่าเลี้ยงพี่น้อง เพิ่นฮ้องผ่านไปซื้อดอก ตามสภาพ ก็สิฮ้องผ่านเพราะว่างัวเพิ่นอ้วน เออ สี่ตัวนี่ 85,000 ว่าซั่น มันต่อรองเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นงัวไทยพื้นเมืองเฮานี่ละ งัวน่าเลี้ยงน่าเบิ่งอยู่ดอก ครับ มาหาถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้อง ผู้เพิ่นเกษตรกรผู้เพิ่นอยากเลี้ยงงัว
โอ้ บัดนี้อันพ่อลุงศักดิ์นี่ อันนี้บัดนี้นะ
ครับ
อันนี้งัว เพจอีหยังนี่
ลุงอ้วนบ้านนา
แม่นน่ะ
ครับ
ลุงอ้วนบ้านนา
ครับ ฝากช่องนำท่านสารวัตรหมู่พวกกันนี่แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ลุงอ้วนบ้านนา หาถ่ายคลิปทำคลิป พอมีเวลาแหน่ก็มาหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องไทบ้านเฮา แถบตำบลนาหนังนี่ละ เอฟซีเพิ่นก็ให้ไปตั้งอำเภอตั้งจังหวัด <laughs> ท่านมีเวลาไปพี่น้องเอ้ยว่าซั่นดอกนะ
เสียงเขาทาอยู่
เออ <laughs> ก็เลยขอทำคลิปทำมันหน้าที่ในเขตตำบลสักวันเถอะดอก จักหน่อยยังสิไปหาตลาดงัวตลาดควายเขาเจ้า
ต้นกล้วยสวนได้กระเบิดกระเจียง
เบิดอยู่หั่นก็สับต้นกล้วยแล้ว ให้งัวก็ได้
ป้ามีบ้านคือพุ่น
โอ้
พุ่นเอาไปแก่มาสับ แต่อยู่หั้นก็สับไปอยู่มื้อนี้ อันว่าเปล่าบ่อยากมาปล่อยเลยบ่ได้อันนี้มาหา
ครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องเอ้ย นี่นะเขตตำบลนาหนัง เขตบ้านลุงอ้วน สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ก็ได้โอกาสมาเปิดราคางัวให้หมู่พวกนำ ให้หัวใหญ่โพ ผู้คนเคยร่วมงานกันมานำ สองคอกสองฟาร์มพี่น้อง คอกนี่ฟาร์มนี่ก็น่าเลี้ยงอยู่ดอก ของท่านสารวัตรนี่ กินง่ายอยู่ง่าย มึงดูพี่น้องเอ้ย ถีบหญ้าให้เซาละสอบกับเฟี้ยงเนี่ย อาจจะปล่อยลงทงนี่ละบาดนี่
ปล่อยก็กินอิ่มแล้วก็ปล่อยลง
ครับ งัวแม่นี่ได้จักลูกเหรอ สารวัตรนี่ ให้ลูกเดียวป่ะ
จ้ะ
เออ เพิ่นทับอีกไป ผสมอีกไป
ยัง ยัง ก็ได้ลูกเดียวยังบ่ทันทับ พวกแม่ลูกเพิ่นน่ะ
โอ้ ก็งัวบ่นั่นเด้ งัวยามแล้งก็ยังอ้วนส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เทว่ายามฝนนี่เว้ย
โอ้ย หลังเปเลย พวกพ่อค้าขี่รถนำหนทางขายบ่นี่ว่าซั่น เขาเจ้าไปเห็นว่าขายบ่นี่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นเลยถามอยู่เรื่อย
โอ้ เพิ่นได้กินหญ้าเขียวยังไคอยู่นี่ ของหัวหน้าโพเพิ่น <laughs> มันหลายตัวเนาะ
มันหลายตัว
หลายตัวเบิ่งบ่ทั่วถึง มันจะขาดน้ำเลี้ยง อันนี้มันน้อยตัวมันก็เลี้ยงได้ น้ำเลี้ยงพอพี่น้อง
หาได้
หนังเหลี่ยม ขนเหลี่ยมยุบๆ ไป เพิ่นฮ้องกัน 85,000 เด้อพี่น้อง ติดต่อสอบถาม ฝากเบอร์โทรแน่ท่านสารวัตร เทียบพี่น้องโทรมาถาม
083
083
3455
3455
744
744 พี่นะครับ พี่น้องทั้งคำสว่างพี่เด้อ โทรมา ติดต่อมา ต้องการงัวไปเลี้ยงก็ได้ งัวนาเลี้ยง อันนี้คือเบอร์ติดต่อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็ได้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปของลุงอ้วน ขอความสุขความเจริญเป็นของพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเด้อท่านสารวัตรเด้อ ขอบคุณหลายๆ